ครับเพื่อนๆวันนี้พามาเยี่ยมชมลำไยคริสตัลสวนคุณชาย ครับหลังจากเก็บไปฤดูกาลที่แล้วเตรียมพร้อมดูครับ ภูพลของเขาดูความมั่นคงครับ ความสมบูรณ์เก็บรายละเอียดและก็ทำรุ่นต่อไปครับ พาไปเยี่ยมชมไปดูอีกครับ ครับเพื่อนๆอันนี้คือมุมของ ขวากเลี้ยงครับขวากเลี้ยงกับต้นสาย ขวากเลี้ยงกับต้นสาย รสชาติอร่อยมากครับเกิดการจากการเพาะเมล็ดครับ ผ่านไปเดือนครึ่งก็ตัดเลยครับ ก็ตัดเลย นะครับแล้วก็เอาเชือกฟางออก เดี๋ยวแรกมัดสักหน่อย ช่วงแรกๆครับ ครับ หลังจากภาษานี้นะครับ จะเจริญเติบโตค่อนข้างจะไวมากครับเสียงอาจจะเบาหน่อยไม่เสียครับ ครับดูครับหลังจากนี้ เอาไปปลูกได้ใครที่สนใจทักมาได้นะครับ แบ่งปันได้ครับดูครับ เปรียบเทียบได้ครับหลังจากตัดไปแล้วอันนี้ยังไม่เอาเชือกฟางออกครับไปดูมุมอื่นครับ ครับค่อนข้างเติบโตเจริญไวมากครับหลังจากคลิปต่างๆที่ผ่านไปดูครับเพื่อนๆรากของเขาภูผลของเขา นี่คือพันธุ์ของสีเขียวลูกดกครับ ไปดูครับไปดูอีกครับ ครับ อันนี้มาปลูกเสริมเกิดจากการเพาะจากเมล็ดครับ ถ้าเราคัดสายพันธุ์ต่อไปจะปลูกระหว่างแถว คัดออกครับต้นไหนลูกไม่อร่อยก็ตัดทิ้งนะครับให้อยู่ระหว่าง6 เมตรครึ่งครับ โดยประมาณนั้น6 เมตรครึ่งจากคัดสายพันธุ์นี่เกิดจากการ ลูกที่เพาะจากเมล็ดครับไปดูจากกิ่งตอนกิ่งกิตาครับ ครับอันนี้คือเขียวแอปเปิ้ล ขวากเลี้ยงกับต้นสายครับเหมือนกับเมื่อตะกี้ ขวากเลี้ยงไว้ดูครับเขาจะประสานจะเติบโตค่อนข้างจะไวมากครับเขียวแอปเปิล ข้อเสียของเขา จะเติบโตค่อนข้างจะช้าระบบรากของเขาจะไม่ ค่อนข้างจะช้ามากครับจากประสบการณ์ดูครับเพื่อนๆ ตากล้องดูครับนี่คือรากของต้นสายซึ่งเป็นพืชตระกูลเดียวกับลำไยคริสตัลดูครับ อันนี้ปลูกไว้โดยประมาณ 30 กว่าต้นครับ ครับมุมนี้ จาก กิ่งตอนที่เราซื้อมานานแล้วครับดูครับ จะปลูกไอ้ล้มตะแคงล้มตะแคงก็มีการตอนครับไปขยายพันธุ์ต่อจากสายพันธุ์ดีๆดูครับอันนี้คือ จากต้นสายที่ทาบให้ล้มตะแคงโดยสัญชาตญาณเขาจะแตกแขนงขึ้นแตกยอดดูครับ ลักษณะนี้ ดูครับเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียดายตังค์ครับช่วงนั้นเราซื้อของเพื่อน ตัดเลยครับตัดเพื่อเลี้ยง อันนี้คือ ของ ต้นสายถ้าไม่ตัดเขาจะกิ่วดูครับดูความแตกต่างครับ เขาจะกิ่ว อันนี้เราจะไม่ ตอนเลยครับเพราะของเราไม่เยอะดูครับอย่างนี้ก็ จะตัดครับ ดูครับ อันนี้ กิ่งตอนสมัยก่อนเราล้มตะแคงเพื่อนๆไปเรียนแบบได้นะครับ ที่ไม่ค่อยมีพันธุ์เป็นของตัวเองดูครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ครับไปดูต้นติดตา จะปลูกโดยใช้ต้นทุนน้อยครับดูครับรากผูพลเขาเมื่อก่อนให้ล้มตะแกงไว้ในเข่ง ไปดูอีกครับ อันนี้คือ ต้นติดตาจากพัทลุง ยีมัดเลาะ อาจารย์เก่งเรื่องมาตัวรสชาติอร่อยเรา ชิมอร่อยมากครับรสชาติอร่อยมากหนึบพอประมาณหวานพอประมาณ เปลือกบางแข็งมากครับดูครับ อันนี้คือต้นติดตา คุ้มมากครับมาดูวิธีการจัดการ เอาตาเขาคือ เอาตาเขาไปติดต่อครับอันนี้เราจะทาบต่อก็ได้ครับเพื่อนๆซื้อมาค่อนข้างจะแพง ดูครับอันนี้คือ ต้นสายเสริมรากเพื่อความมั่นคง ตากล้องมามุมนี้ อันนี้คือเกิดจากการเพาะเมล็ดดูครับเพื่อนๆ คือการขวากเลี้ยงเมื่อตะกี้ ขวากเลี้ยงนะครับอันนี้ดูครับเห็นไหมหลังจากขวากเลี้ยงเพื่อนๆครับดูครับ หลุมเดียว มีนี่ครับ ตากล้องมามุมนี้ครับดูครับนี่คือการติดตา การติดตากับตอสายหากินเก่ง ดูครับ มาเน้นว่าเราตามมาจากไหนดูครับเพื่อนๆ ดูครับ นี่คือแนะเลยครับ เอาตามาจากต้นนี้ครับ สายพันธุ์ดีๆ ดูครับ เพื่อนๆครับดูครับการเตรียมเอาตา หลังจากนี้ครับ เลือกที่ขึงเปสลาด อัตราติด ประมาณ 90% แต่หมายความว่าไม่ได้ติดกับทุกตานะครับ ให้สังเกตดูนะครับ ไม่กักวิชาวันนี้ ดูครับ ถ้าสายพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งดูครับ อธิบายคร่าวๆเลยครับ หลุมนี้ต่อไป ดูครับผลผลิตจะขนาดไหน ก็โดยประมาณพอเป็นสังเขปครับเพื่อนๆ จะใช้มีดกรีดแกะ เอาตาเขาออก ก็เหมือนกับพืชทั่วไปครับดูครับ แต่ต้องเอาช่วงนี้นะครับ อย่างลักษณะนี้สักประมาณ 20 วัน ก็แกะเลยครับกึ่งเพสลาดถ้ามุมล่าง ก็ติดครับมุมล่างกับตะกอง ติดแต่อัตรารอดติดน้อยครับ ดูครับ นี่คือสายพันธุ์ที่เอามาจากพัทลุง ไปดูต้นอื่นอีกครับ ครับเพื่อนๆนี่คือ จาก ที่เราติดตาเมื่อปีที่แล้วครับเมื่อปีที่แล้วใส่กระถางขวางดินเพื่อรักษาความชื้น ถ้าใครสนใจก็ขุดล้อมไปได้นะครับ ดูครับดูความสูงครับ ค่อนข้างจะขนส่งยากแล้วถ้าลักษณะนี้แนะนำเพื่อนๆครับ ใส่ในตะกร้าก็ตัดได้ครับตัดยอดได้เลยครับดูครับถ้าตัดยอด ลักษณะนี้จะเพิ่มเป็น2ยอดโดยไปปลูกไปดูอีกครับ ครับเพื่อนๆดูจากการประวัติการทำดูครับนี่คือ กิ่งตอนครับกิ่งตอน กับต้นเมื่อตะกี้ ลดต้นทุนครับนี่คือต้นสายดูครับสามใบเถาช่วยทำมากินขนส่งค่อนข้างจะยากเลยครับ ครับเพื่อนๆเอาไปเลียนแบบได้นะครับสวนคุณชายปลูกไม้หลากหลายมุมนี้เราให้กับเพื่อนๆที่สนใจดูครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสวนคุณชายด้วยนะครับ